เจริญสุขเจริญธรรมวันนี้ <laughs> มานะจับ จีวรนะโยมนะ อ่ะ กินทีละลูกลูกปล่อยลูกปล่อย นะมาก็จับสบงจับ จีวรเลยวันนี้ นะกำลังที่จะไปล้างแผลนะคุณโยมนะ กำลังที่จะไปล้างแผลนะวันนี้ นะหลวงพ่อจ๋อก็ เดินมาพอดี นะก็ เลยได้กินโอ้ยอร่อยไหมลูก ไม่มัมมัมมัมเลยเว้ย โอ้ แซ่บเลยคราวนี้ นะลูกที่หนึ่งก็หมดไปพอหมดเสร็จก็จับจีวรอีกรอบหนึ่ง <laughs> โอ้โห อ้าว นี่ลูกอ่ะ โอ้ยจับไปดีดิปล่อยจีวรก่อนปล่อยจีวรปล่อยจีวร โอ้โหเปื้อนไปแล้วมั้งจีวรกูนี่มึงไปจับกล้วยแล้วก็มาจับจีวรกู
เช็ดมือเนาะ
โอ้ไม่เหลือเนี่ยมาเช็ดมือเลย นั่น <laughs> มันก็เปื้อนสิลูกเอ้ย โอ้ นี่เนาะ นะจะไปล้างแผลคุณโยม เลยมาเจอ ท่านโฟร์แมนจ๋อประธานจ๋ออยู่ นะ ดึงจีวรเจ้าอาวาสเลยนะโยมนะแหม มันจะหลุดลูกเอ้ย แหมเยินหมดเลยนี่ ลูกที่สองโยมนะลูกที่สอง <laughs> เอ้ย ค่อยๆกินแล้วค่อยๆกิน เป็นยังไงอร่อยป่ะ นะอร่อยไหม เห็นไหมเห็นไม้ตะพดไหมนี่ เห็นไม้ตะพดไหมนี่ <laughs> โอ้ยอร่อยไหม อร่อยเหรอ
กะเพราวันนี้
นะ มาเยอะจังเว้ย เดี๋ยว
เหลือก็โยมแม็กผัดกะเพรา
นะ เนี่ย ค่อยๆจับเอาค่อยๆกิน
กล้วยก็จะกินอะไรก็จะกินให้หลายอย่างโพด
กิน
หลายอย่างโพดไม่รู้เอาอะไรตัวนี้
<laughs> เอาเถอะก่อน เก็บไปก่อน
ได้
มันหลายอย่าง มาจับจีวรได้หลุดหมดแล้วเนี่ย มันตกลงมันมาจับจีวรหรือมาเช็ดจีวรเนี่ยมันเปื้อนหมดเลย <laughs> ฮะ เอ้ย นะ พอมีหลายอย่างนะครับเลยเล่นตัวหน่อยนึง <laughs> อ่ะอีกแล้วนะ ว่า
เลยจอ มาแต่เช้าเลยนี่เนาะ
นั่นเองวันนี้มาแต่เช้านะมาขอกินแต่เช้าเลย
กระดิก
มา
หมดกล้วย
คิวเลย
แล้ว
ลูกที่สอง
กระดิกคิวเลย
เขาจะมาทุกเช้าได้เวลาของเขา ในเวลากินอาหารของคน
จับหัวได้ไหมเนี่ย
สิมา ทุกเช้า เที่ยงค่ำสามเวลาคนสิมา อิ่มแล้วขึ้นต้นไม้ไปนอนต้นน้ำชาใหญ่
นั่นนะ
บายใจเจอ
นอนสบายใจเฉิบ
นี่มันจะขาดแล้วเนี่ย
อยากก็ลงมา
จะพัฒนาเลย
อันนี้กล้วย หอม
ไปหอม
พระอาจารย์คนสิไปตลาดไปหาหมอ ล้างแผล
ร่างคล้ายๆกับโปกฟินแล้ว
โอ้กินอย่างเดียวเลย เห็นไหมลูก
รู้ลูกติดตาม
เอาอีกลูกที่สอง
ลูกที่สามแล้วนะ
ลูกที่สามแล้ว
หมดลูกนี้มีสิทธิ์ยิ้มเอา
มีมองอยู่มีมองอยู่
อิ่มแล้วอิ่มแล้วก็จะมองก็จะค้อนแล้วก็จะพร้อมจะเล่นเลยครับ
เห็นเยอะเห็นเยอะ
ที่สามแล้ว
เห็นเยอะเห็นได้ไม้อยู่
มันจะพ่นตะเคาะหัวมันนะ
เจ้าอาวาสนะ
นะ
ไว้แล้วคนตะเคาะ
เป็นไงอร่อยไหมลูก
ลืมหนีเลย
อิ่มบ่
ต้องมองไม่ต้องมอง
สามหน่วยแล้ว
นะ นี่เห็นพญานาคไหมเนี่ย ไหน
ปลุกเสกให้ก่อน
นะ เออปลุกเสก
ปลุกเสกให้
นะนิ่งๆลูกเอ้ยอย่าดื้อเด้อเข้าใจไหม
ก็นิ่งเลย
ตัวไปเท่ายักษ์แดนนี้
เจอไม้เท้านิ่งเลยนะ
อิ่ม
โอ้ยรีบรีบ
โอ้ลูกที่สามเว้ยอู้อู้
เช้าเที่ยงค่ำมันสิมาสามเวลายักษ์หิว
แสดงว่ายังไม่ได้กินอะไรมาดอกนี่
ดูอมไว้ก็คอ
หิวแล้วก็กินอิ่มแล้วก็ขึ้น แต่ฉันช้านอน
ลูกชายเจ้าอาวาส
อิ่มละ
เที่ยงลงมาอีกกินน่ะขึ้นไปนอนเพิ่น บ่อ้วนอยู่บ่ได้ดอกเพิ่นนี่
อ่ะปิดแล้วก็ถ่ายใหม่ก็จะได้ทั้งสองคลิป